สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ มาพบเจอกันแล้วนะคะพี่น้องค่ะ ในช่วง เกือบจะเที่ยงนะคะส่วนมากจะลงคลิปในเวลา ใครเที่ยงนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็นำเหรียญเล็กๆที่ไล่ๆทาน อาจจะมีแล้วนะคะมาให้ ไล่ๆทานหรือทุกๆทุกท่านนะคะได้รับ ชม รับฟังจากช่องเรียนของรักของหวงกันแล้วนะคะ ที่นำไม้รับชมก็เห็นชัดเลยนะคะว่ามี ด้านหน้าเป็นพ่อหลวงรอเก้านะคะ แล้วก็เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะคะ ก็เห็นชัดเจนนะคะพระพักตร์ของพ่อหลวงรอเก้านะคะ แล้วก็มี วัดพระแก้วนะคะ เขียนไว้ว่าประเทศไทย ราคา ของเหรียญก็ราคาหนึ่งบาทนะคะพศก็สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะคะ หลายๆท่านมีแล้วหรือยังไม่มีก็ขอให้คอมเมนต์ มาบอกกันมั่งนะคะ ไม่จำเป็นว่าเราต้องขายนะคะเรามารวมสะสมไปด้วยกันนะคะ คนในที่มีเหรียญมากๆนะคะไล่ๆอัลบั้มหรือว่ามี ที่เก็บไว้เยอะๆก็สามารถมาลง คลิปในช่อง YouTube ได้นะคะสักวันท่านอาจจะ มีเงินใช้ก็เป็นไปได้นะคะหรือถ้าไม่มีเงินใช้ก็เป็นการได้มาพบปะเปื่อนฝูง ที่ชอบเหมือนเหมือนกันนะคะ อย่าเน้นเรื่องการซื้อการขายนะคะเพราะว่ามันไม่ได้ถาวรจริงๆนะคะกับการซื้อการขายนะคะ เหรียญนี้ก็มี วัด พระแก้วนะคะอยู่ ด้าน ล่างแล้วก็ถ้าเราพลิกก็เท่ากับว่าเป็นเหรียญ พระเศียรกลับนะคะไม่ใช่พระเศียรตรงนะคะถ้าพระเศียรตรงคือ ด้านหน้าและด้านล่างจะขึ้นข้างบนแบบที่นำมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะนี่ก็คือพระเศียรตรงนะคะ แต่ถ้าว่า พลิกมาด้านนี้ แบบนี้แล้วก็พลิกไปพลิกมาก็ถือว่าเป็นพระเศียรกลับนะคะ เราจะมองว่าพระเจดีย์ขึ้นข้างบนบ่พลิกมาแบบนี้ก็เป็น พระเศียรของบนลงโลกาลงข้างล่างก็คือพระเศียรกลับนะคะ ก็ให้ทุกท่านเข้าใจ ด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดู กันว่าเหรียญนี้ ห้าอยากหรือห้าไม่อยากอย่างไรนะคะ ก็บอกว่าถ้าว่าเหรียญที่ มี แม่เหล็กดูดติดนะคะ จะมีราคาแพงนะคะ ซึ่งเหรียญที่นำมาให้รับชมวันนี้นะคะก็ อาได้อยู่นะคะคือแม่เหล็กดูดไม่ติดทำใจทำมันปลื้มไม่ติดนะคะ เอ็นมาการนี้เป็นแม่เหล็กเอ็นจัดๆนะคะ เป็นแม่เหล็กแต่ว่าดูดไม่ติดก้าวเก๋ค่ะไม่ติดนี่ก็คือ ยังไม่ค่อยมีราคานะคะ แต่ถ้าแม่เหล็กดูดติดไม่ว่าด้านหน้าหรือด้านหลังนะคะ ก็ถือว่ามีราคา ที่มีช่องก็รับซื้อนะคะก็ไม่บอกนะคะว่าช่องอะไรให้ท่านเข้าไปศึกษาเองหรือบางท่านก็ เอ่ออาจจะติดตามไล่ไล่ช่องอยู่แล้วนะคะ อาจจะเข้าไปรับชมไล่ไล่ช่องอยู่แล้วก็ คงจะมี ความรู้เกี่ยวกับการซื้อขายนะคะ นี่เป็นเหรียญหนึ่งบาทพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะคะ ด้านหน้าก็พระบรมรูปของพ่อหลวงรอเก้าด้านล่างก็เป็นวัดพระแก้วนะคะ แล้วก็ถ้าแม่เหล็กดูติดก็จะมีราคานะคะคือเหรียญหนึ่งบาทพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะคะ แต่ถ้าแม่เหล็กยังดูดไม่ติดก็ถือว่าเป็นเหรียญปกติธรรมดาที่ ยังไม่มีราคา ตั้งในการซื้อขายนะคะ วันนี้นะคะช่องเหรียญของรักของหวงดีใจนะคะขอบพระคุณ ไม่ว่าจะเป็นคนใต้หรือคนภาคในในช่องเหรียญของรักของหวงก็ รักและ มีกำลังใจก็โปรดทานนะคะท่านก็ติดตามให้นะคะ เราอยู่ในประเทศไทยหรือ เพื่อน ที่อยู่ ใกล้เคียงนะคะเพื่อนบ้านใกล้เคียงก็ถือว่า ท่านก็มีน้ำใจกดติดตามให้นะคะเพราะว่าไม่สามารถจะรู้ทุกว่าทุกท่านคือใคร อยู่ปากในนะคะแต่ก็รักทุกๆท่านนะคะที่มีน้ำใจมากดติดตามให้ช่องเหรียญของรักของหวงสำหรับวันนี้ขออำลาทุกท่านไปก่อนจนฟ้าจะพบกันไหมก็ให้ท่านติดตามดูคลิปต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ